สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ60 นาทีจากนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์60 นาทีแห่งความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับท่านผู้ชมฮะวาไรตี้ของเรานั้นท่านผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้
ถูกต้องนะครับในวันนี้นะคุณผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในช่วงแรกของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวของสุสานลูกกรอก
หมายถึงเด็กที่ตายอ่ะนะ
แล้วก็เอาไปฝังนี่แหละฮะเขาบอกว่านะครับเป็นแหล่งฝังศพเด็กทารกที่ถูกทำแท้งจนกลายเป็นจุดเฮี้ยนที่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะฮะเขาไปเจอประสบการณ์หลอนจนไม่กล้ามีใครผ่านแถวนั้นเลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ เมื่อสมมติ5 ปีถึง6 ปีก่อนมีคนเนี่ยพยายามจะไปเผาศาล แต่เผาเท่าไหร่ก็ไม่ไหม้จนเป็นข่าวฮือฮาจนข่าวเกือบทุกช่องเนี่ยต้องไปจุดตรงนี้หรือเปล่า
ถูกต้องนะครับนั่นนะคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการเนี่ยนะครับก็เลยจะตามไปค้นหาความจริงพร้อมกับไขข้อข้องใจนะครับว่าการฝังลูกกรอกนั้นจริงหรือไม่แล้วที่บอกเผาไม่ไหม้เกิดอะไรขึ้นนะครับที่สำคัญมันน่ากลัวจริงหรือเปล่าคืนนี้ทุกอย่างมีคำตอบแน่นอนครับ
อืม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มีการเล่าขานกันว่าสุสานลูกกรอกแห่งนี้เฮี้ยนและเต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับเบื้องล่างของศาลไม้เก่าแก่มีศพเด็กตายโหงถูกฝังอยู่มากมาย และทุกค่ำคืนชาวบ้านมักพบกับผีเด็กจนผวากันไปทั่วและนี่คือคำร่ำลือชวนขนลุกที่ดึงดูดให้ทีมงานมูไนท์ต้องลงมาพิสูจน์ครับ
มีอย่างเด็ก ก็เห็นเป็นวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบรถ เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่นี่
เฮียนมากๆขนาด เด็กวัยรุ่นเขาไปหาปลายังไปทำให้เขาแบบทำกินไม่ได้อะ
สุสานลูกกรอกแห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนสาย 331 เส้นทางตลาดกิโล10ท่าเรือน้ำลึกสัตหีบ เมื่อลงมาในพื้นที่ทีมงานก็พบกับศาลไม้เก่าแก่อยู่ใต้ต้นโพและก็พบกับชาวบ้านที่แห่มาขอเลขเด็ดจำนวนมาก
ได้ข่าวว่าเขามีแบบ มีคนตายมีผีเด็กแล้วเขาเฮี้ยนมากค่ะแล้วมาขอเลขเด็ดค่ะ
เผื่อจะได้เลขเด็ดๆกับเขามั่ง <laughs> เพราะมีคนมาขอแล้วถูกอะไร
มีการเล่าขานว่าในอดีตเคยมีเจ้ามือรับแทงหวย จ้างคนมาเผาศาลไม้หลังนี้เนื่องจากไม่พอใจที่มีคนมาได้เลขเด็ดจากศาลจนได้โชคลาภก้อนใหญ่ และเมื่อศาลถูกลอบวางเพลิง ไฟกลับไหม้แต่ป่าหญ้าโดยรอบโดยที่ศาลไม่เป็นอะไรเลย ร่ำลือกันว่าในอดีตเด็กที่ตายทั้งกลม ตายจากการทำแท้งหรือตายจากการทำคลอดหมอตำแยเก่าแก่ประจำหมู่บ้านจะนำศพเด็กเหล่านั้นมาฝังไว้ใกล้ศาลต่อมาชาวบ้านจึงเรียกขานที่นี่ว่า เป็นสุสานลูกกรอกและทุกค่ำคืนชาวบ้านมักเห็นผีเด็กจนผวากันไปหมด
แฟนผมเขาก็โดนไงก็ว่าขี่ไปแบบ ไม่เขาไม่เคารพศาลเนี่ย แล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรนะเขากลับบ้านไป ปวดขา ผมเหมือนเดินไม่ได้เลยพอไปไหว้ไปเส้นไหว้ปุ๊บเขาก็หาย หมอไม่ต้องใช้กินยาเลย
และความอาถรรพ์ของศาลเริ่มเป็นที่กล่าวขวัญมากขึ้นหลังจากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับเด็กสาววัยเพียง9 ขวบที่ถูกลวงมาข่มขืนและฆ่าปิดปากแล้วทิ้งศพไว้ใกล้กับสุสานแห่งนี้ต่อมาทุกค่ำคืนชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือของเด็กผู้หญิงดังมาจากสุสาน
ที่แน่ๆที่เห็นจะที่ว่าน้องน้ำตาลนี่เนี่ยโดนข่มขืนเนี่ย ตายในท่าแบบ กบเลยแต่ว่าตอนกลางคืนเฮี้ยนที่ตอนกลางคืนมา ร้องไห้
บางคนเขาก็เห็นกันขี่รถผ่านก็เห็น เด็กมันเดินร้องไห้เป็นวิญญาณ บางคนเขาก็ เชื่อว่าเด็กคนนี้อยู่ที่ต้นโพ
หากเรื่องที่เล่าขานทั้งหมดคือเรื่องจริง ไม่แปลกเลยที่ชาวบ้านจะยกให้ศาลลูกกรอกแห่งนี้เป็นศาลที่เฮี้ยนที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย แต่จากข้อมูลที่ทีมงานมูไนท์ได้ทราบมีข้อมูลบางอย่างได้ถูกบิดเบือนเพื่อให้คนเกิดความหวาดกลัวซึ่งคนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือหมอตำแยเก่าแก่ที่ถูกพาดพิงจากเรื่องเล่าขานนี้ครับ
ลูกสาวผมแทงลูกแล้วก็เอาไปฝังบริเวณต้นโพ แล้วก็ฝังเสร็จแล้วเขาก็กลับมาบ้าน
5 ปีก็น้องสาวมัน แท้งลูกมันก็เลยเอา รกเด็กไปฝังไว้แถวนั้น
หมอตำแยเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วมีการฝังศพเด็กที่ใต้ศาลจริง แต่เพียงแค่ศพเดียวเท่านั้น ไม่ได้มากมายดังคำร่ำลือ ซึ่งศพเด็กที่ว่านี้ ลูกสาวแท้ๆของหมอตำแยเป็นคนลงมือไปฝัง เนื่องจากลูกสาวของหมอได้แท้งลูกอย่างน่าเศร้า เธอจึงเชื่อว่าหากนำร่างของลูกไปฝังไว้ที่ศาลตายาย ตากับยายจะช่วยรับเลี้ยงวิญญาณของเด็กให้เป็นลูกหลาน
แล้วแต่คือน้องสาวมันก็ฝันเห็น ตลอดน้องสาวมัน บางครั้งมันก็เอาของไปเซ่นไว้ไปไหว้ แล้วบางคนเขาก็เห็นเด็กเดินร้องไห้
ส่วนในเรื่องที่มีเจ้ามือหวยจ้างคนมาเผาศาลก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิด เพราะในอดีตเคยเกิดไฟป่าขึ้นบ่อยครั้งแต่ชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟไว้ได้ทัน ส่วนที่มาของการแห่มาขอเลขเด็ดน่าจะมาจากที่ชาวบ้านหลายคนฝันเห็นเด็กๆคล้ายกันพวกเขาจึงนำสิ่งของมาเซ่นไหว้และหลังจากนั้นมีชาวบ้านเกิดได้โชคลาภขึ้นมาคนก็เลยแห่กันมาขอมากมาย
เขาจัดเอาของไปให้แบบเอา เด็กคนนั้นน่ะชอบอะไรมั่งเขาก็เอาไปให้ที่ศาล
เขาไปขอหวยขออะไรเขาถูกกันเขาก็เอาผ้ามานะเอาผ้ามา มัดต้นโพผ้าสีเขียวสีเหลืองอะไรเนี่ยนะ
ปัจจุบันชาวบ้านที่นี่ไม่ได้มองสุสานลูกกรอกน่ากลัวเหมือนอย่างอดีตเพราะตั้งแต่ที่มีคนมาแวะเวียนกราบไหว้ขอเลขเด็ดเรื่องอาถรรพ์ก็ค่อยๆลดน้อยลงความแปลกอีกอย่างที่เราสังเกตเห็นคือผู้ที่มาขอเลขเด็ดมักจะจูงมือลูกหลานมาขอด้วยทั้งนี้เพราะพวกเขามีความเชื่อว่าเด็กๆจะสื่อสารกันได้ง่ายกว่าวิญญาณของเด็กที่สิงอยู่ในสุสานจะให้โชคกลับมาเพราะเห็นว่าเด็กๆที่มาขอเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง
เห็นไหมครับคุณมดดำครับพอความจริงทุกอย่างถูกเฉลยนะฮะโดยแหล่งข่าวตัวจริง
อืม
รู้เลยใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราอ่านข่าวสารอะไรนะฮะโดยเฉพาะเรื่องแนวไสยศาสตร์เนี่ย
อืม
เราต้องฟังหูไว้หู
อืม
บางเรื่องถูกใส่สีตีไข่จนมีความจริงอยู่นิดเดียว
เหรอฮะ
อันนี้ต้องบอกคุณ
อ๋อแม่หนุ่มไม่ชอบใส่สีตีไข่หนุ่มไม่ชอบเอาเรื่องอะไรมาแบบว่าผสมเลย
ไม่ชอบไม่ชอบ
แต่พอรู้แล้วเนี่ยขอบอกว่ายังไงก็เฮียนพี่แม้จะไม่ใช่มีศพเด็กเยอะแยะอะไรขนาดนั้น
อย่างที่เขาเคยลือๆกันมา
ถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมพี่ตรงนั้นเป็นทางโค้ง
ทำไม อืม
อุบัติเหตุเนี่ยเกิดบ่อยแล้วทำไมจะต้องไปเกิดบริเวณศาลนี้
อืม
เขาเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าผู้เสียชีวิตจำนวนมากที่เสียชีวิตตรงนี้ เขามีความเชื่อเรื่องตัวตายตัวแทน หมายถึงต้องหาคนเนี่ยไปตายแทนคนที่ตายไปก่อนหน้านี้
คุณน่าจะไปแถวนั้นบ้างนะ
โอ้โหหนุ่มน่าจะไปก่อน
ฮะ คุณไปนะ
ตรงนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้ถือเป็นโค้งอันตรายเลยนะฮะ
ครับผมของอำเภอสัตหีบ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็ระวังกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอย่าประมาท นะฮะ
เอาละครับช่วงหน้ากลับมาพบกับเรื่องราวของพ่อแก่พี่มีไหมพ่อแก่
มีนะ
มาดามก็มีแต่พ่อแก่ของตลกซุปตาของประเทศไทยเลยเขาเชื่อว่าชีวิตของเขาพลิก
มี
เพราะพ่อแก่องค์นี้จะเป็นยังไงช่วงหน้ามามูด้วยกันกับมูไนท์ฮะ
ครับ สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ60 นาทีจากนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์60 นาทีแห่งความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับท่านผู้ชมฮะวาไรตี้ของเรานั้นท่านผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้
ถูกต้องนะครับในวันนี้นะคุณผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในช่วงแรกของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับเรื่องราวของสุสานลูกกรอก
หมายถึงเด็กที่ตายอ่ะนะ
แล้วก็เอาไปฝังนี่แหละฮะเขาบอกว่านะครับเป็นแหล่งฝังศพเด็กทารกที่ถูกทำแท้งจนกลายเป็นจุดเฮี้ยนที่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะฮะเขาไปเจอประสบการณ์หลอนจนไม่กล้ามีใครผ่านแถวนั้นเลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ เมื่อสมมติ5 ปีถึง6 ปีก่อนมีคนเนี่ยพยายามจะไปเผาศาล แต่เผาเท่าไหร่ก็ไม่ไหม้จนเป็นข่าวฮือฮาจนข่าวเกือบทุกช่องเนี่ยต้องไปจุดตรงนี้หรือเปล่า
ถูกต้องนะครับนั่นนะคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการเนี่ยนะครับก็เลยจะตามไปค้นหาความจริงพร้อมกับไขข้อข้องใจนะครับว่าการฝังลูกกรอกนั้นจริงหรือไม่แล้วที่บอกเผาไม่ไหม้เกิดอะไรขึ้นนะครับที่สำคัญมันน่ากลัวจริงหรือเปล่าคืนนี้ทุกอย่างมีคำ
เด็ดๆเขามั่ง <laughs> เพราะมีคนมาขอแล้วถูกอะไร
มีการเล่าขานว่าในอดีตเคยมีเจ้ามือรับแทงหวย จ้างคนมาเผาศาลไม้หลังนี้ เนื่องจากไม่พอใจที่มีคนมาได้เลขเด็ดจากศาลจนได้โชคลาภก้อนใหญ่ และเมื่อศาลถูกลอบวางเพลิง ไฟกลับไหม้แต่ป่าหญ้าโดยรอบโดยที่ศาลไม่เป็นอะไรเลย ร่ำลือกันว่าในอดีตเด็กที่ตายทั้งกลม ตายจากการทำแท้งหรือตายจากการทำคลอด หมอตำแยเก่าแก่ประจำหมู่บ้านจะนำศพเด็กเหล่านั้นมาฝังไว้ใกล้ศาลต่อมาชาวบ้านจึงเรียกขานที่นี่ว่า เป็นสุสานลูกกรอกและทุกค่ำคืนชาวบ้านมักเห็นผีเด็กจนผวากันไปหมด
แฟนผมเขาก็โดนไงเพราะว่าขี่ไปแบบ ไม่เขาไม่เคารพศาลเงี้ย แล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรนะเขากลับบ้านไป ปวดขาแบบเหมือนเดินไม่ได้เลยพอไปไหว้ไปเส้นไหว้ปุ๊บเขาก็หาย หมอไม่ต้องใช้กินยาเลย
และความอาถรรพ์ของศาลเริ่มเป็นที่กล่าวขวัญมากขึ้น
ฝังเสร็จแล้วเขาก็กลับมาบ้าน
5 ปีก็น้องสาวมัน แท้งลูกมันก็เลยเอา รกเด็กไปฝังไว้แถวนั้น
หมอตำแยเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วมีการฝังศพเด็กที่ใต้ศาลจริง แต่เพียงแค่ศพเดียวเท่านั้น ไม่ได้มากมายดังคำร่ำลือ ซึ่งศพเด็กที่ว่านี้ ลูกสาวแท้ๆของหมอตำแยเป็นคนลงมือไปฝัง เนื่องจากลูกสาวของหมอได้แท้งลูกอย่างน่าเศร้า เธอจึงเชื่อว่าหากนำร่างของลูกไปฝังไว้ที่ศาลตายาย ตากับยายจะช่วยรับเลี้ยงวิญญาณของเด็กให้เป็นลูกหลาน
แล้วแต่คือน้องสาวมันก็ฝันเห็น ตลอดน้องสาวมัน บางครั้งมันก็เอาของไปเซ่นไว้ไปไหว้ แล้วบางคนเขาก็เห็นเด็กเดินร้องไห้
ส่วนในเรื่องที่มีเจ้ามือหวยจ้างคนมาเผาศาลก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิด เพราะในอดีตเคยเกิดไฟป่าขึ้นบ่อยครั้งแต่ชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟไว้ได้ทัน ส่วนที่มาของการแห่มาขอเลขเด็ดน่าจะมาจากที่ชาวบ้านหลายคนฝันเห็นเด็กๆคล้ายกันพวกเขาจึงนำสิ่งของมาเซ่นไหว้และหลังจากนั้นมีชาวบ้านเกิดได้โชคลาภขึ้นมาคนก็เลยแห่กันมาหลังจากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับเด็กสาววัยเพียง9 ขวบที่ถูกลวงมาข่มขืนและฆ่าปิดปากแล้วทิ้งศพไว้ใกล้กับสุสานแห่งนี้ ต่อมาทุกค่ำคืนชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือของเด็กผู้หญิงดังมาจากสุสาน
ที่แน่ๆที่เห็นจะที่ว่าน้องน้ำตาลนี่เนี่ยโดนข่มขืนเนี่ย ตายในท่าแบบ กบเลย แต่ว่าตอนกลางคืนเฮี้ยนที่ตอนกลางคืนมาร้องไห้
บางคนเขาก็เห็นกันขี่รถผ่านก็เห็น เด็กมันเดินร้องไห้เป็นวิญญาณ บางคนเขาก็ เชื่อว่าเด็กคนนี้อยู่ที่ต้นโพ
หากเรื่องที่เล่าขานทั้งหมดคือเรื่องจริง ไม่แปลกเลยที่ชาวบ้านจะยกให้ศาลลูกกรอกแห่งนี้เป็นศาลที่เฮี้ยนที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย แต่จากข้อมูลที่ทีมงานมูไนท์ได้ทราบมีข้อมูลบางอย่างได้ถูกบิดเบือนเพื่อให้คนเกิดความหวาดกลัวซึ่งคนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือหมอตำแยเก่าแก่ที่ถูกพาดพิงจากเรื่องเล่าขานนี้ครับ
ลูกสาวผมแทงลูกแล้วก็เอาไปฝังบริเวณต้นโพ แล้วก็
ตอบแน่นอนครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มีการเล่าขานกันว่าสุสานลูกกรอกแห่งนี้เฮี้ยนและเต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับเบื้องล่างของศาลไม้เก่าแก่มีศพเด็กตายโหงถูกฝังอยู่มากมาย และทุกค่ำคืนชาวบ้านมักพบกับผีเด็กจนผวากันไปทั่วและนี่คือคำร่ำลือชวนขนลุก ที่ดึงดูดให้ทีมงานมูไนท์ต้องลงมาพิสูจน์ครับ
มีอย่างเด็ก ก็เห็นเป็นวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบรถ เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่นี่
เฮี้ยนมากๆขนาด เด็กวัยรุ่นเขาไปหาปลายังไปทำให้เขาแบบทำกินไม่ได้อ่ะ
สุสานลูกกรอกแห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนสาย 331 เส้นทางตลาดกิโล10ท่าเรือน้ำลึกสัตหีบ เมื่อลงมาในพื้นที่ทีมงานก็พบกับศาลไม้เก่าแก่อยู่ใต้ต้นโพและก็พบกับชาวบ้านที่แห่มาขอเลขเด็ดจำนวนมาก
ได้ข่าวว่าเขามีแบบ มีคนตายมีผีเด็กแล้วเขาเฮี้ยนมากค่ะแล้วมาขอเลขเด็ดค่ะ
เผื่อจะได้เล